สวัสดีค่ะ วันนี้ Open Road เราก็มีรถดีๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เด็ดมากๆ แรงที่สุดก็คันนี้แล้วกับคันนี้เลย Volkswagen Golf ปี 2013 นั่นเองค่ะ บอดี้ของเขานะคะมาด้วยสีแดงสดใสแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 turbo ให้พละกำลังสูงสุดถึง 110 แรงม้ากันเลยค่ะ ในเรื่องของความสวยงามนะคะ บอดี้ด้านหน้าของเขา ฝากระโปรงก็จะมีเส้นสายนะคะ ตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รูปทรงการดีไซน์คือทันสมัยมากๆค่ะมาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 เป็นแม็กแต่งนะคะ บอกเลยว่ามูลค่าคือไม่น้อยเลยทีเดียว ถัดกันมาในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็สีสันของเขานะคะ เป็นสีแดงสดใสแบบนี้ริ้วรอยคือแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ดูเท่ดูทันสมัยมากๆ ด้านบนจะมีสปอยเลอร์มาให้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ มีแบบ LED ค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างก็จะมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็สามารถวางสัมภาระได้แบบจุกๆเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในบอกเลยว่าว้าวมากๆสำหรับคันนี้ที่เห็นโดดเด่นเลยนะก็คือเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะ GTI นะคะ เท่ๆสปอร์ตแบบนี้เลย มีปีกโอบกระชับมาให้นะคะ โอบรับกับสรีระของเราได้เป็นอย่างดี มีรูระบายอากาศมาให้นะคะ แล้วก็นั่งได้สบายมากๆด้วยดูเท่แล้วก็ทันสมัยสุดๆเลย ด้านหน้านะคะก็จะดีไซน์ด้วยโทนสีดำค่ะ ตรงคอนโซลกลางมีหน้าจอมาให้นะคะ ถัดกันมาก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ และถัดกันมานะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ DSG ค่ะถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Multifunction ค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ได้จากตรงนี้นะคะ สามารถเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วในห้องผู้โดยสารด้านหลังก็คือกว้างมากๆ สามารถนั่งได้สบายๆ นุ่มๆ ถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ ในส่วนตรงกลางก็ดึงออกมาได้นะคะ เป็นที่เท้าแขนและที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนค่ะและคันนี้ยังมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะคะ และชุดแต่งรวมมูลค่าไม่น้อยไปกว่า 300,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ราคานะคะพิเศษมากๆมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ